ครับสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ก็จะเอาผลงานล่าสุดครับมารีวิวให้ดูกัน ครับ ก็เป็นผลงาน ชุดใหม่นะครับ ที่ผมอัปเดตให้ดูก่อนหน้านี้สองคลิป นะครับ ก็จะเป็นเรือสามสิบฝีพาย สี่ลำนะครับแล้วก็เรือสิบสองฝีพายหนึ่งลำ ครับนี่ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ผูกผ้า ทำสีผูกผ้านะครับเคลือบสีอะไรติดชื่อติดตานะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็พร้อมแพ็คส่งให้ลูกค้าแล้วครับ อันนี้ก็เอามารีวิวให้ดูกัน อันนี้ก็จะเป็นช่วงท้ายเนาะ อันนี้ก็เป็นช่วงโขนท้าย นี่ก็ ที่การผูกผ้านะครับ เรือชุดนี้จะมีความแตกต่างกัน อย่างเช่น ในการผูกผ้าเนี่ยจะไม่ได้ผูกทุกลำนะครับ จะเห็นว่ามีบางลำไม่ได้ผูก เพราะว่าทำตามลูกค้าสั่งนะครับ นี่ครับอย่างลำนี้นี่ไม่ได้ผูกผ้านะครับ ลูกค้าว่าไม่ต้องผูก ชื่อก็ไม่ต้องติด <laughs> ติดแต่ดวงตาไป ส่วนลำนู้นก็ตามกาบแดงก็ไม่ได้ติดชื่อนะครับแต่ว่าผูกผ้า นะครับก็จะสังเกตเห็นว่าผ้าเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ที่มันไม่เหมือนกันนี่เพราะว่าอันนี้ลูกค้าอยากได้สีส้มเนาะ อันนี้ผมมาหาผ้าอย่างที่เคยใช้เนี่ยไม่ไม่มีสีส้มอ่ะ ก็ไปตามหน้างานเนาะก็ใช้ไหมไหมญี่ปุ่น แทนไปสีส้มนะครับ ไม่เป็นไรใช้ทดแทนกันได้ นะครับ สวยเหมือนกัน <laughs> ครับผม ครับนี่ก็เป็นชุดใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แพ็คเนี่ยถ่ายคลิปเสร็จก็แพ็คเลยส่งให้ลูกค้า ครับ นี่ครับเป็น เรือยาวจำลองนะครับ จากอู่ช่างยอดวังกรด ก็จะประมาณนี้ครับ ครับผมคลิปนี้ก็ เท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ